ทำไมต้องหมักดินก่อนปลูก แล้วดินหมักมีประโยชน์อย่างอย่างไรนะ ดินหมักเนี่ยจะมีมีอ่า ในไนโตรเจนในตัวนะ คือถ้าเราหมักถูกวิธีนะ อย่างที่เคยทำคลิปไปนะ แล้วไปปลูกผักแรกๆเนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยผักก็งาม แล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่เราต้องหมักนะ ถ้าไม่หมักจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไม่ได้ใส่ไม้นะเพื่อนๆขอโทษทีนะ นี่ดินที่แบบต้นไม้ทำไมมันเหลืองเหลืองเหลืองนะ ก็เลยลองคว่ำกระถางแล้วลองคุยดูนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนเราน่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละ ที่ยังเห็นอยู่เลย นี่นี่นี่เห็นละเห็นไหมเพื่อนๆนี่ด้วงนะด้วงเนี่ยตัวดีแล้วแหละ นี่ตัวเล็กนะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในกระถางนานๆตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งนะเพื่อนๆนี่ดูแล้วกันเนี่ยได้ตั้งหลายตัวเห็นไหมทำไมถึงต้องหมักดินนี่แหละอ๋อมีไส้เดือนด้วยอ๋อไส้เดือนโอเคไม่เป็นไรไส้เดือนก็เขามีประโยชน์นะ เราก็ปล่อยเขาไว้ แต่ดินนี่แต่ไอ้ด้วงนี่สินี่เนี่ยเจอแล้วเพื่อนๆนี่นี่อ๋อนี่เห็นไหมครับ นี่นะนี่แหละตัวดีเลยแหละอืมไว้นี่ก่อน ใช้มือดีกว่านี่เนี่ยเจอแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่ตอนนี้รู้ยังว่าทำไมถึงต้องหมักดิน แล้วดินหมักมีประโยชน์กับพืชด้วยนะ เออ ถ้าไม่หมัก นี่แหละ ไม่หมักเนี่ยด้วงเขาจะอยู่ในดินเขาเป็นไข่ไงเราไม่เห็นเราเพื่อนๆเขาจะเป็นไข่แล้วฝังอยู่ใต้กระถางเขาก็แอบกินรากไม้เรานะ กินดินกินรากไม้เราจนเขาโตอ่ะ คิดดูแล้วกัน แต่ต้นไม้เราจะเหลืองเหลืองเหลือง ทีแรกก็สงสัยเป็นไรนะทำไมมันเหลือง คว่ำกระถางดูแล้วโอ้โห ตกใจเลยเจอด้วงเต็มไปหมด เดี๋ยวดูในนี้นะ ในนี้ก็น่าจะมีนะเพื่อนๆเขาชอบนี่เจอกันเจออะไรมานี่เนี่ยใช่ไหมเนาะเออใช่ใช่เห็นไหมเพื่อนๆนี่เห็นไหมนี่ยังเป็นๆอยู่นะนี่ลงมาในนี้แล้วได้หลายตัวเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อเลขมาเดี๋ยวลองนับดูนะว่ามีกี่ตัว โทษทีนะใช้มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนั่นไม่ได้ตั้งกล้องนะ จะให้ดูว่ามันมีจริงๆด้วงเนี่ยไม่ได้โกหกอันนี้เจอแล้วนี่เอานี่นี่เป็นคลิปที่เพิ่งทำแต่เคยทำไปหลายคลิปแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ยี่สิบแปดเดือนเก้าหกหกนะล่าสุดเลยนะเพื่อนๆล่าสุดนะ น่าจะมีเยอะนะอยู่ข้างในนี้ไม่โทษนะกล้องมันไม่นิ่งนะเพราะมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง เอาเห็นกันสดๆเลยแบบ เดี๋ยวบางคนยังไม่เชื่อเอ๊ะมันจะมีจริงเหรอเป็นไปได้เหรอเนี่ยเพื่อนๆดูแล้วกัน ดูเอา ไม่หมักเสร็จแล้วแล้วเขาอาจจะทิ้งไข่ไว้ในนี้ด้วย แสดงว่าสมบูรณ์นะมีไส้เดือนด้วยเนี่ย ก็โอเคไส้เดือนไม่มีปัญหา โอ้ยตัวใหญ่เลยไส้เดือนเบิ่มเลยดู อ้วนบึกเลย โอ้ไส้เดือนยังอ้วนขนาดนี้ คิดดูแล้วกัน อ้วนแต่สั้น อืมอ้วนปึ๊กเลย ไส้เดือนยังอ้วนแล้วแล้วพืชจะไม่อ้วนยังไงนี่เพื่อนๆอ่ะนี่ในสองตัวนะ น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วได้มาหลายตัวอยู่นะอันนี้ยังมีตัวหนึ่งนี่นี่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แหม ร้ายจริงๆ เดี๋ยวลองมานับดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว โอ้สิบเอ็ดตัวนี้ถ้าตัวใหญ่ๆเป็นกิโลเลยนะตัวเท่านิ้วโป้งเลยนะเคยเจอนะอยู่ในก้นกระถางเนี่ย เป็นสิบตัว หลังจากหมักดินแล้วก็ไม่ค่อยเจอละ นะ นี่แหละ ทีนี้รู้แล้วนะเพื่อนๆว่า ทำไมถึงต้องหมักดินก่อนปลูก แล้วผักเรากำลังงามๆนะเขาก็ซัดเกลี้ยงเลยรากเลิกดินเดินเสียหมด ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนี่ไปห้านาทีแล้ว คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ มีโอกาสก็ลองปลูกผักดูนะเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ถามมานะเดี๋ยวจะตอบให้นะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ